ปีกไก่ทอดสมุนไพร หมักปีกไก่ด้วยดอกเกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ ล้างมือให้สะอาด ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมซึมเข้าเนื้อไก่ หมักเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วหมักต่ออีก สิบ นาที ตั้งกระทะน้ำมันร้อนปานกลาง นำปีกไก่ลงทอด ให้เหลืองสุกพอดี เสร็จแล้วนำขึ้นวางบนกระดาษซับมัน นำพริกและก็ใบมะกรูดฉีกลงทอด โรยบนปีกไก่ที่ทอดเสร็จแล้ว ปีกไก่ทอดสมุนไพรค่ะ